อ้าวเปิดช่องแล้วเหรอสวัสดีครับโอ้ยร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข้าจะเล่นของใหม่แต่นี่ครับได้ของใหม่มากครับปืนนะครับฉีดฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์นะครับมึงมาเด้อบักโควิดเด้อมึงมานะกูยิงมึงแพ้เด้อมามึงซีตมหากูยิงมึงนะสวัสดีครับมื้อนี้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดตัวเป็นภาษาอีสานครับเวอร์ชันภาษาอีสานนะครับเว้าไทยไรเก็บกกแขวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับจะไหนก็ฝากที่กดติดตามนะครับกด subscribe ลูกหลานบ้านเฮาในเด้อครับผมอ่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับซื้อชลบุรีเว้าอีสานปกๆปานนี้ครับคนอีสานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าคนอีสานนะครับมาอยู่ไทยแต่จริงใจเด้อจ้า <laughs> โอเคครับมาพอกันมานี่นะครับมีล้อสวยๆงามๆมาว่าสิเป็นล้อแท้ล้อ LENSO ครับล้อ เอ็น ห้า ครับพร้อมยางใหม่ครับวันนี้มาด้วยกันสี่ชุดนะครับอ่าสถานการณ์โควิดจังสี่กะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับใส่อุปกรณ์ป้องกันสวมแมสออกจากบ้านนะครับอย่าลืมสวมแมสนะครับเนาะสบายดีทุกคนนะครับเบิ่งคลิปนี้อยู่โอ้ยบักฮาเบิ่งเว้าได้จังไดเนาะคนบ่สำบายดีก็บ่เบิ่งมึงแล้วว่าซั่นอย่าเว้าดูหลายอยากเบิ่งล้อแล้วว่าซั่นครับเอาคันรำคาญกันแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งล้อได้อบัดนะครับเด้อไปครับตามไปเบิ่งล้อเลยครับไปครับ ตามไปชมเลยครับ สวัสดีครับพบพอกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีล้อมารีวิวทั้งด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะครับสี่ชุดเลยครับเงาเงาตาแตกแหกตาดูเลยพี่น้องเอ้ยบุญเงาคักเงาแน่บางเนี่ยพี่น้องโอ้ย มาเริ่มกับชุดแรกดีกว่าเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาเริ่มต้นด้วยชุดแรกเลยแล้วกันนะครับชุดนี้เป็นล้อแท้ D วัน FC ครับตัวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยสเปคนี่นะโอ้สเปคนี่คักคักเลยพี่น้องเอ้ยพูดนะโอ้ยว่าเป็นกระมังกับคู่ถังพูดนะพี่น้องเอ้ยพูดนะ ห้านิ้วยังไม่พอครับผมห้านิ้วยังไม่พอนะครับห้านิ้วความลึกของ D วัน FC ชุดนี้ไม่พอครับแล้วก็เป็นล้อพิเศษพร้อมครับล้อพิเศษเพราะว่าชุดนี้นะครับล้อกว้างสิบครึ่งสี่นิ้วเลยเด้อพี่น้องเด้อล้อกว้างสิบเครื่องสี่ล้อเลยครับวันนี้คู่กับยางครับคู่ยางเป็นยางแนทนะครับนี่ยาง soft หนึบๆเลยครับยางแนท ขนาดยางสองเก้าห้า สามห้า อาร์ สิบแปดครับทั้งสี่ล้อเลยครับทั้งสี่ล้อล้อตัวนี้เป็นอ่าล้อเบิกใหม่ยางเบิกใหม่ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีใส่โชว์เฉยๆนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องเด้อสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับใส่ไม่ถึงสองอาทิตย์พี่น้องถอดครับผม อ่าร้านนี้มีความสามารถพิเศษครับ สามารถนำล้อยางมือหนึ่งมาทำเป็นมือสองและใส่แล้วก็ขายในราคามือสองให้พี่น้องใส่ถึกๆเด้อครับเนี่ยชุดนี้ขอเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน พี่น้องครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับรีบเลยนะครับถ้าซื้อไหมนะครับเด้อพี่น้องชุดนี้มี สามหมื่นหกพัน บาทแน่นอนครับชุดนี้ครับ สามหมื่นหกพัน บาทแน่นอน แต่วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ เอามาขายในราคา ย่อมเยาแน่นอน ร้านก้องล้อซิ่งใช้งานไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะครับเนี่ยเอามาขายให้ราคาถูกๆเลยครับผม สองหมื่น ย้ำนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสิบครึ่งสี่ล้อขอบสิบแปดนะครับอ่าเบิ้งครับความเงาความฉ่ำนะครับนี่ล้อแท้ต้อง LENSO ครับ D วัน FC ใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ สิบครึ่งครับ offset นะครับ offset อยู่ที่สิบสามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ offset อยู่ที่สิบสามครับผม อ่ารุ่นๆกว้างๆกันเลยทีเดียวครับอ่าสิบครึ่งสี่ล้อครับจัดไปครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวมาต่อครับมาต่อชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองก็ไม่น้อยหน้าครับชุดที่สองนะตัวนี้เป็นล้อแท้อีกเช่นเคยครับล้อแท้ ดี วัน อ่า SF นะครับเก้าครึ่งสิบครึ่งตัวนี้จะพิเศษครับตัวนี้เป็น Performing ครับตัวนี้ Performing ครับคู่ยางใหม่ครับล้อมือสองครับชุดนี้ล้อมือสองเหมือนกันครับสภาพประมาณล้อครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสภาพล้อนะครับเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวยๆครับใช้งานน้อยมากครับถ้าเบิกใหม่อ่าเบิกใหม่มีวงละ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนครับโหชุดนี้ตัวนี้ Performing ครับวันนี้เราจัดให้ยางใหม่ครับ เราจัดยางใหม่ให้เลยคู่ยาง SUMAXX นะครับ SUMAXX ลาย เอ ดี ศูนย์แปด ครับดูขนาดยางครับขนาดยางหน้านะสองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับก็คู่หน้า สองหกห้า สามห้า สิบแปด ล้อกว้าง เก้าจุดห้า ครับส่วนคู่หลังนะครับคู่หลังจะเป็น สามหนึ่งห้า สามศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับอ่าปียางปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับปียี่สิบเอ็ดยางใหม่ๆเลยนะครับบอกเลยครับลูกค้าครับยางใหม่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งงามๆเลยครับอ่างามๆแจ๋วๆเลยครับชุดนี้ครับจัดให้ในราคาเบาๆพิเศษพิเศษครับเบาๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อฟังกับฟังเบาๆเบาๆราคาเบาอีหลีพี่น้องเด้อ ชุดนี้เอาไปพร้อมใส่งานนะครับสำหรับคนที่พร้อม สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้องเด้อ สองหมื่นห้าพัน บาทชุดที่แล้วครับชุดที่แล้ว สองหมื่นเก้าพัน ครับเพราะว่าล้อใหม่ยังใหม่ใส่ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยมาชุดนี้ครับล้อเหมือนใหม่ยางใหม่ครับอันนี้ยางใหม่เลยครับย้ำนะครับยางใหม่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะฮะยังไม่เคยใช้งานเลยจบในราคา สองหมื่นห้าพัน พี่น้องโอ้ยคุ้มค่าคุ้มเนี่ยยางปีเบ็ดพร้อมยังบ่ทันลงดินสติกเกอร์ข้างล้อข้างยางยังบ่ทันแกะเลยพี่น้องเด้ออ่า เดี๋ยวมาเบิ่งชุดที่สองที่สามกันนะพี่น้องมาหันชุดที่สองโอ้ยเว้าหลายกับเว้า เก็บกกลิ้น เว้าหลายกับลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ่าชุด สองชุดเป็น LENSO แล้วนะครับนะสองชุดนี้ D หนึ่ง FC D หนึ่ง SF เดี๋ยวมาเบิ่งล้องานอ่า เอ็น ห้า หรือ Protect N นะครับนี่ชุดนี้เดี๋ยวเริ่มจากชุดนี้ก่อนแล้วกันเนาะก่อนจะไปเบิ่ง เอ็น ห้า ตัวนี้ Protect N ครับ D หนึ่ง แอล เอส นะครับตัวนี้นะ Protect N เป็นงานของเครือของ เอ็น ห้า คือกันนะครับเนาะล้อด้านหน้ากว้างเก้าเคิงด้านหลังกว้างสิบเคิงครับมื้อนี้นะครับเอามาคูครับยางไม้คือกันครับพี่น้องครับโอ้ยจะเป็นงามหลายอยากให้พี่น้องได้ใส่สันนี้ครับก็เลยเอามาจัดในราคาถูกๆเด้อพี่น้องเด้อถูกถูกถูกอีหลีครับถูกอีหลีเอาหรอนะครับเด้อโอ้ขนาดยางนะครับเป็น SUMAXX คือกันครับพี่น้องครับไล่เดียวกันครับอ่าชุด D หนึ่ง เมื่อกี้นะครับไล่ยางนะอ่าตัวนี้เป็นยาง SUMAXX ครับ SUMAXX ขนาดยางสองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด คู่หน้าเด้อพี่น้องตัวนี้สิใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยนึงครับแก้มยางสิใหญ่ขึ้นนี่จังหน่อยนึงคู่หลังก็จะเป็นสองเก้าห้านะครับสามห้า อาร์ สิบแปด เด้อพี่น้องเด้อสองเก้าห้า สามห้า อาร์ สิบแปด ครับโอ้ยงามงามอีหลีครับชุดนี้ครับล้อกว้าง เก้าจุดห้า ด้านหน้าด้านหลังกว้าง สิบจุดห้า ครับอ่าชุดนี้นะครับขอเปิดในราคาให้พ่อแม่พี่น้องใส่เอาไปใส่งานนะครับล้อสภาพงามๆเลยโอ้ยลืมเบิ่งภาพเบิ่งอ่าสภาพล้อพี่น้องงามอีหลีครับทุกชุดที่ผมบอกว่างามชุดนี้สภาพล้อประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือกันครับแต่ว่ามื้อนี้เอามาคู่ยางใหม่นะครับคู่ยางใหม่เลยคู่ยางใหม่ ชุดนี้นะครับขอเปิดราคาเบาๆนะให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปใส่งานนะครับเนาะก็ถือว่าแบ่งปันกันไปใส่งานกันแล้วครับล้อเหมือนใหม่ฮะสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คู่ยางใหม่นะครับ SUMAXX สองหกห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ สองเก้าห้า สามห้า อาร์ สิบแปด ครับชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับขอเปิดในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับให้พ่อแม่พี่น้องครับเอาไปใส่งานเถอะๆนะครับอ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมสิบอกให้ราคานี่พร้อมส่งพร้อมของแถมนะครับทุกชุดทุกทุกชุดนะครับราคาที่เปิดมาราคาพร้อมส่งพร้อมของแถมนะครับเด้อสามชุดผ่านไปแล้วเดี๋ยวมาดูอีกชุดนึงครับชุดนี้ก็งามบ่แพ้กันคือกันนะครับเนาะอ่าตัวนี้นะครับเป็นล้อ เอ็น ห้า นะครับเด้อ ล้องาน เอ็น ห้า เอส อี นะครับล้องาน เอ็น ห้า เอส อี ขอบ สิบแปด ทั้งสี่ชุดเลยคู่ยาง SUMAXX เหมือนกันอีกแล้วครับโอ้ชั่วโมงนี้ SUMAXX ขายดีครับผมก็เอามาเลยมารัดนะครับเพราะว่ามันเป็นลายงามนะครับผมก็เลยเอามารัดเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า ชุดลายนี้ขายดีครับขนาดยางก็ กำลังดีครับกำลังดีไม่บางมากแล้วก็ไม่สูงมากนะก็ใครที่วัยรุ่นชอบต่างๆก็ชุดนี้ได้เลยนะครับชุดนี้ได้เลยนะครับเนาะก็วันนี้สำหรับใครที่ดูอยู่ฟังภาษาไทยบ้างอีสานบ้างนะครับก็เป็นเพื่อเป็นความรู้นะครับก็ขอเขียนเลียดเล่าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสไตล์ผมเป็นคนอย่างสี่นะครับเว้าไทยแกมเล่าเว้าเล่าแกมไทยครับพี่น้องเด้ออ่าล้อ เอ็น ห้า เอส อี นะครับแต่มีความจริงใจสิเว้าไทยเว้าเล่ามีความจริงใจครับขอมาละราคาถึกแน่นอนพี่น้องเนาะอ่าเก้าครึ่งสิบครึ่งคู่ยางด้านหน้าเด้อครับเด้อพี่น้องยางด้านหน้าเป็น SUMAXX สองหกห้าสี่ศูนย์ครับสองหกห้าสี่ศูนย์อ่าคู่หน้าแล้วครับเนาะส่วนคู่หลังนะครับเป็นสองเก้าห้าครับคู่หลังเป็นสองเก้าห้า สามห้า อาร์ สิบแปดนะครับล้อตัวนี้สภาพผมบอกกันเลยครับสภาพครับตัวนี้กาประมาณสภาพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมเอาไปเก็บให้แล้วครับมีรอยก็เอาไปเก็บให้แล้วเนาะก็สภาพตัวนี้ก็ดูดีครับอ่าดูดีพร้อมยางนะครับราคาชุดนี้ครับขอเปิดในราคาถึกๆเลยแล้วกันนะครับให้พ่อพี่น้องเอาไปใส่งานนะครับเปิดที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับเป็นยางใหม่นะครับพี่น้องเด้อเป็นยางใหม่นะครับจากไหนก็ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับเดี๋ยวผ้ามาไล่ดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่บ้างเอ่ยนะราคาเท่าไหร่บ้างเอ่ยอ่ะไล่ย้อนกลับไปแล้วกันเนาะชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับพร้อมส่งพร้อมของแถมครับอ่าของแถมก็จะมีครอบดงครอบเบรกอย่างที่ลูกค้าหรือว่าทุกๆท่านนะครับที่ติดตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจะรู้ดีนะครับว่าของแถมร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมีอย่างแน่ครับแถมครบจบหล่อตามคอนเซปต์ by ก้องล้อซิ่งชลบุรีแน่นอนครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวมาดูชุดที่ที่สามครับเมื่อกี้ชุดที่สี่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทชุดนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทราคาพร้อมของแถมพร้อมส่งอ่าและพร้อมรับเทิร์นครับชุดที่สองครับ D1-SF ครับชุดนี้ล้อเหมือนใหม่ยางใหม่ชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อมาดูชุดแรกครับที่เขารีวิวไปชุดนี้โอ้ยลึกสุดใจเลยครับพี่น้องสุดซอยเลยครับลึกสุดซอยครับมีใครให้ลึกมากกว่านี้ไหมชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับชุดนี้ใหม่ๆจริงๆครับดูแต่ละชุดครับโอ้โหมายืนอยู่ตรงนี้เงาตาแตกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยแสบตาครับโอ้ยบ่ได้ใส่แว่นว่ามันตาสิแตกพี่น้อง อ่าสภาพยางก็ไม่ต้องพูดครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับชุดนี้ครับพี่น้องเอ้ยมาซื้อมือสองซ้ำได้ไหมครับโอ้ยร้านนี้เซมันใจดีเอาหล่อมือหนึ่งยางมือหนึ่งยางใหม่มาเฮ็ดเป็นหล่อมือสองขายว่าซ่านร้านนี้อ่าโอเคนะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยครับต่อจวเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับอ่านอกจากล้อมือสองที่ร้านก้องล้อซิ่งเขาเรียกมารีวิวทั้งสี่ชุดนี้แล้วครับเข้าก็ยังมีนะครับล้อขอบยี่สิบที่เขารีวิวไปอ่าก่อนหน้านี้แล้วอยู่ในร้านนะครับมาพอ มาจังไหนบ่พอชุดนี้ก็ยังมีอ่าชุดอื่นๆให้เลือกชมนะครับถ้าเกิดว่ามาเบิ่งชุดที่รีวิวมันขายไปแล้วก็ยังสิมีล้อมือสองครับที่ standby ถ่ายอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อจังไหนก็ฝากนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับพิกัดบางทรายครับอำเภอเมืองชลบุรีครับอ่า เป็นอย่างคือคนอีสานบอกอ๋อคนอีสานนี่ย้อนมาอยู่ไทยโดนครับมาอยู่ชลบุรีสิบปีนะครับก็เลยก็เลยเว้าเว้าเว้าอีสานได้นิดหน่อย ก็จังไหนก็ฝากครับมียักษ์เขียวโตเทเลอร์ถ้ายืนหมอกกอกอยู่หน้าร้านเนี่ยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาไม่ถูกก็ จี พี เอส มาได้เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์ว่าร้านเว้นวรรคก้องล้อซิ่งชลบุรีครับยืนเมืองเกื้องที่นี่แหละครับยักษ์เขียวก็เลยเนี่ย ครับผมจังไหนก็ฝากลูกหลานบ้านเฮาคนอีสานในเด้อครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ โอ้จันปากเปียกปากแฉะแล้วครับพี่น้องครับจังไหนก็ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ในเด้อครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ